ไปไหนนะ ฮะ
จะไปตรงนุชก็เรียกอะไรอะ
อ่อนนุชซอยเท่าไหร่ครับ
ซอยเจ็ดหก
ซอยเจ็ดสิบหก เลยหมู่บ้านเสรีไปใช่ไหม
เออเลยไปหน่อย
เลยไปหน่อยนึง
เออเลย
ไปกับผมไหมกับผมพาไปปะ
เออดี
ไปไหม
เออแล้ว
ไปไปไป แล้วลูกหลานไปไหนไม่ให้มันมาส่งอ่ะ ฮะ
ไปเรียนกัน
ไปเรียนกันใช่ไหม โอเคป้าป้าเดี๋ยวผมไปส่ง ผมไม่คิดตังค์หรอกป้า มากระเป๋ามาผมถือให้ เอามานี่เอาเอากระเป๋ามานี่ มามา ผมไม่คิดตังค์ผมไปส่งฟรี
ไปดี
เลยไหนนะ
เออ
ยายจับแน่นนะ โอเค มาทำอะไรที่ซีคอนเนี่ย
ขายไม่มีใจเลย
อะไรนะครับ
ย้ายที่
เอาเหรอ
ขายเสื้อผ้าขายอะไรไม่ได้มาตั้ง
อ๋อไม่มานานแล้วใช่ไหม
โอ้
กี่ปีแล้ว
ย้ายคนไปด้วย
อ๋อ
แล้วพอไปเป็นของของนะขายหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีแต่เสื้อผ้า
แล้วเหรอ
โอ้ เสื้อผ้าแตกเล็บกันรู้
แล้วใครมาส่งยายอะตอนแรกอะ
ตายตั้งแต่
มารถอะไร
รถ มัน บาท
อ๋อรถสองแถวใช่ไหมล่ะ ฮะ ครับ อากาศร้อนมากเลยนะยายยายแล้วยายไปเดินแบบนี้ระวังนะ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนี้
ครับ ใช่ใช่อากาศมันร้อนมากด้วย ใช่ครับ เป็นอะไรมาลำบากนะ ขนาดวัยรุ่นยังร้อนเลยเนี่ยผมยังร้อนเลยเนี่ย ครับ อะ
ก็
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้นะตำรวจมันจะ
ใช่ครับ
จับ
ไม่ใส่ก็ไม่ได้มันเลี้ยวไม่ได้มันต้องไปกลับรถนู่น
อะไรเดิน
ร้อนไหม
ก็ หนังกุ้งนะทำงาน
อ่าครับ ขับรถในกรุงเทพผมกลัวแต่ผู้หญิงแหละยายไม่กล้าขับเข้าไปใกล้หรอก เพราะว่าการตัดสินใจเขาไม่เด็ดขาดเท่าไหร่ยึกยึกยักยักจะออกไม่ออกจะแซงไม่แซง
อันตราย เออใช่ ใจมัน ใจใจใจ
ใช่ครับใช่ครับ
ใจ
แต่ ไม่ไม่
มันยังยักยัก
ยึกยักใช่ครับเออ ผู้หญิงไม่ได้ว่ายายนะผู้หญิงกับคนแก่นี่ต้องระวังเลยเวลาขับรถเข้าไปใกล้อ่ะ
เออใช่ค่ะทำต่อ
เพราะบางทีไฟเลี้ยวเขาไม่เปิดยึกยักเขาเลี้ยวเลย
เออ ก็จะเร็ว
เออะเลี้ยวเลยครับ
ไม่ได้แล้วอันตราย
อันตรายอันตรายอันตรายคนที่ขับด้วยคนที่ใช้ถนนด้วยด้วย
คนไม่อ้างเขาไม่ได้
ใช่ครับ แล้วบ้านยายอยู่ไหนเนี่ยอันนี้เจ็ดหกใช่ไหมที่จะไปนี่ใช่ไหม อ๋อ อะไรนะครับ ทำไมเหรอครับ สบายใช่ แต่ไม่มีตังค์ใช้ <laughs> เออ เหรอ ยายอยู่จังหวัดอะไร ฮะ ปราจีน ที่บ้านที่บ้านทำไงยาย
มีเรื่องที่ไม่มี
เอาเหรอแล้วปล่อยทิ้งไว้งั้นนะ
นี่ค่ะ
ไม่มีบ้านแล้วเหรอ
เราบ้านที่รถทำไมไม่ได้
ทำไมไม่มีอ่ะ
เราโดนโกงไปหมดระนอนที่เตี่ยเตี่ยมาจากต่างประเทศเตี่ยมาจาก
โอ้ย
คนจีนโดนโกงหมดมีรถโดน รถ
เขามาโกงเรายังไงอ่ะเขามาทำอะไรถึงโกงได้อ่ะ
เขา ขับรถอยู่ที่ไหนเอาไปหมด
ใช่เหรอแล้วยายก็ไม่มีที่อยู่แล้วนะ แล้วนี่อยู่บ้านกับใครอ่ะ
โอ้ แฟน
ฮะ
แฟนคนอื่นเรา เรา
ยายโดนข่มขืนด้วยเหรอ โอ้ ชีวิตเนาะชีวิตยิ่งกว่าหนังอีก เออ มันรับผิดชอบเราอยู่ใช่ไหม ที่ที่อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม นานยังเหตุการณ์นี้นานยัง กี่ปีแล้วนะ เจ็ดสิบปีที่แล้ว แต่มันก็ เอาเหรอ ต่างประเทศ ไม่ยายยิ่งกว่านี้เนาะ ได้รับทุกรสชาติเลยเนาะ แล้วครับ ผมคนขอนแก่นครับยาย คนอีสานมาหากินในกรุงเทพนี่แหละ ครับ ผมมาเช่าเขาอยู่ มาเช่าห้องเช่าอะไรเขาอยู่เหมือนกันนี่แหละครับ อ่า
มา
ครับแป๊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 บสิ้นเดือนแป๊บแป๊บสิ้นเดือน ยิ่งถ้าผมทำงานประจำนะผมมีตังค์เก็บแน่นอนเลย
แน่นอน ไม่พอ
ใช่เงินเดือนหมื่นห้าผมยังถือว่าน้อยอยู่นะ
โอ้ยไม่พอใช้
ไม่พอใช้หรอกหมื่นห้า ไปกินข้าววันหนึ่งก็สองร้อยแล้วมื้อหนึ่งอ่ะวันหนึ่งวันหนึ่งเอา ขนาดรถร่วมนะเมื่อกี้เนี่ย
ไปเลยไปเลย
เห็นคนแก่ตากแดดไหม
แล้วมันเดี๋ยวก่อน ไปแล้วก็เลี้ยวขวา
โอเค โอเคครับ เอาเถ้าแก่เขาให้ที่อยู่เหรอให้อยู่ฟรีเลยเหรอยาย
ให้เช่าหัว
อ๋อ แล้วครับ โอเคยังเจอคนดีเนาะ โชคโชคร้ายยังยังมีความโชคดีอยู่ด้วยนะ
แก่
ครับ ครับ คันไหนคันนี้นะบ้านยายนะ
แม่เอาเอา
โอเคโอเคครับ อะไรนะครับเอาอะไรนะ
เดี๋ยว
เอาตังค์ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
แหมมาทางไกลมาใจดี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ดี
มาส่งฟรี
เงิน เงิน
เอามายี่สิบบาทพอยาย
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
ผมไม่เอา
วันนี้
เพื่อนเพื่อนผมเจอยายแก่ๆคนหนึ่งเห็นเดินข้างถนนเนี่ย ผมมาส่งแก บอกไม่เอาไม่เอาตังค์ ยายบอกว่าเจอคนดีต้อง ต้องช่วยกัน นี่ครับ ผมก็ทำได้แค่นี้แหละ ใครจะบอกว่าผมสร้างภาพก็เรื่องเขา ห้ามความคิดใครไม่ได้ พอคิดกันแบบนี้แหละมันถึงไม่อยากมีใครมาทำความดีกัน ความดี ทำยากไหมไม่ยากเลย ถ้าคุณมีใจที่จะทำจริงๆ ฝากไว้แค่นี้แหละครับเพื่อน บ๊ายบาย โอ้ขอบคุณครับยาย ขอบคุณมากครับผม ให้ผมเอาติดรถไปด้วยเหรอ
ไปกินข้าวก่อนไหม
ครับผม
มีกับข้าวเยอะอะไรกินข้าวก่อนเราจะไป
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมกลับไปรับลูกค้า ลูกค้าโทรตามแล้วครับ
เหรอ
ครับผม
ไม่น่าใจดีอย่างนี้ลูกค้า อันนี้เอาไว้กินน้ำ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นึกว่า นึกว่าจะกินน้ำต่อเอ้ยกินข้าว
<laughs> อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ข้าวมีเยอะเลย
ไม่เป็นไรครับ ครับผม ขอบคุณครับ กลับแล้วครับยาย
จ้ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โชคดีนะ